นี่คือ แอร์ สิบสอง โวลต์ ใช้ไฟแบตเตอรี่ ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ได้ เป็นไฟ ดี ซี กระแสตรงของ พี บี เอส แท้เท่านั้นนะครับ ขนาดความกว้าง เจ็ดสิบ เซน ลึก เจ็ดสิบ เซน สูง สิบสี่ เซน มีระบบคอยเย็นคอยร้อนใช้งานได้จริง ตัวนี้จะมีคอมเพรสเซอร์ มีพัดลมระบายความร้อน สามารถต่อตรงแบตเตอรี่ได้เลย วิธีการติดตั้งง่ายๆ เจาะหลังคา เจาะให้พอดีกับช่องแอร์ ไม่ว่าจะเป็นหลังคารถบรรทุก หลังคาทึบ หลังคาแคลิบอย เราก็เจาะวาง มีระบบติดตั้งอุปกรณ์การติดตั้งครบ ติดตั้งด้วยตัวเองง่ายๆ แค่เจาะวางยึดน็อต สายไฟต่อเข้ากับไฟแบตเตอรี่รถยนต์ของเราได้เลย แบบนี้ก็ใช้งานได้เลยครับ มีอุปกรณ์คู่มือติดตั้งให้ครบ ถ้าท่านใดสนใจสั่งซื้อพิมพ์ว่าสนใจได้เลยครับ